วันนี้วันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2564 AICADEMY CAST ตอนที่ 2 วิธีที่เราคิด Mindset คือชีวิตที่เราเลือก เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนวิธีคิด โลกรอบตัวเราจะเปลี่ยนตาม และเปลี่ยนชีวิตในทิศทางใหม่ ท่านที่รักครับ นโปเลียนฮิลผู้เขียนหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จ Law of Success กล่าวว่า สิ่งใดที่จิตใจเราคิดถึงได้ และเราเชื่อมั่นว่าเป็นไปได้ สิ่งนั้นก็สำเร็จได้ ความสำเร็จจึงขึ้นอยู่กับวิธีคิด และทัศนคติของเราเอง ไม่ใช่สภาพการภายนอกตัวเรา ทั้งนี้เพราะเราเป็นผู้ลิขิตโชคชะตา และบังคับทิศทางแห่งจิตใจของเราเอง ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญสิ่งใดในชีวิต ไม่ว่าเราคิดว่าเราทำได้ หรือเราคิดว่าทำไม่ได้ เราคิดถูกทุกครั้ง เพราะวิธีคิดของเรากำหนดผลลัพธ์ และเป็นไปดังที่เราคิดเสมอ วิธีคิดกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง วิธีคิดจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ยอดคนผู้ประสบความสำเร็จ แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป แน่ละ ไม่มีใครสามารถย้อนเวลาเพื่อกลับไปตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ แต่ไม่ว่าใครก็สามารถเริ่มต้นวันนี้ และเดินทางไปสู่จุดหมายใหม่ได้ ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดของตน ให้เป็นวิธีคิดแบบเติบโตและดีกว่าเดิมได้เสมอ การเปลี่ยนวิธีคิดจึงเปลี่ยนชีวิต เมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิด เราจะเปลี่ยนชีวิตไปในทิศทางแห่งความสำเร็จ